สบตากับฉันบอกฉันที่
ผมเห็นจริงๆนะครับหมวด ผมมาโดนผีจุนเล่นงานจริงๆนะครับ
แน่ใจนะดาบ
โอ้แน่ใจสิครับหมวด ถ้าไม่แน่ใจ ผมจะเอารอยเขี้ยวนี่มาจากไหนล่ะครับ
รอยเขี้ยว
ใช่ครับตอนนี้นะ ผีจุนน่ะมันไม่ใช่ผีเด็กที่น่ารักน่าเอ็นดูเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ หน้าตามเนี่ยนะโหดเหี้ยม อยากจะฆ่าจะแกล้งผมไม่ได้เลยนะครับหมวด
คุณเพื่อน ไหนบอกว่าถ้าเราทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาแล้วเนี่ยเขาจะได้ไปผุดไปเกิดไง
มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับจุนแน่ๆเลยค่ะ
นายบุญตาก็ย้อนกลับมา มาลัยก็ถูกนายบุญตาฆ่าตาย วิญญาณของผีจุนก็ไม่ยอมไปผุดไปเกิด นี่เหตุการณ์มันเกี่ยวเนื่องกันไปหมดเลย
มีใครเคยได้ยินเรื่องของคนเลี้ยงผีบ้างไหมครับ
ยังไงอะดาบ
นี่ผู้เฒ่าผู้แก่เคยเล่าให้ผมฟังนะครับว่าไอ้คนเลี้ยงผีเนี่ยนะครับมันจะสะกดวิญญาณของคนตายไม่ให้ไปผุดไปเกิด แล้วก็ต้องทำงานให้กับนายของมันเยี่ยงทาส จนกว่าจะได้รับการปลดปล่อยครับ
นี่ดาบหมายความว่า จุนตกเป็นทาสของบุญตางั้นเหรอ
ก็ประมาณนั้นแหละครับ ถึงได้กลายเป็นผีโหด โหดอย่างกับบุญตาไม่มีผิดเลยครับ
หรือว่ามาลัยรู้เรื่องนี้ เลยถูกนายบุญตาฆ่าปิดปากอะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ก็ น่าสงสารมาลัยนะคะ มาลัยคงจะพยายามปกป้องลูกจนตัวตาย
นายบุญตาอย่าทำข้าเลยข้ากลัวแล้ว
ให้เองไปทำงานแค่นี้เองทำไม่สำเร็จ เฮ้ย นางเอื้องจันทร์ ไม่ว่าเองจะหลบอยู่ที่ไหน ตามล่าหาไงเจ้า
เจริญพรเถอะ
ตอนนี้เรายังไม่ได้ร่องรอยของนายบุญตาเลยครับหลวงพ่อ แต่ผมคิดว่าตอนนี้ นายบุญตาก็ยังกบดานอยู่ในหมู่บ้านนี้ เพื่อรอจังหวะที่จะลงมืออีกครั้ง
ไม่รู้ว่าเขาคิดจะทำอะไรนะคะ แต่ว่า หมายอยากจะจัดการทำบุญให้เอื้องจันทร์ไปสู่สุคติก่อนที่เรื่องร้ายๆมันจะเกิดขึ้นนะคะหลวงพ่อ
การไปสู่สุคติ ก็ควรจะละซึ่งความอาฆาตพยาบาท เจ้ากรรมนายเวรของดวงวิญญาณเอื้องจันทร์ ควรจะได้รับการอโหสิกรรมจากเขา จะได้จบสิ้นกันในชาตินี้ ไม่ต้องติดค้างกันอีกต่อไป
เจ้ากรรมนายเวรของเอื้องจันทร์ นี่หลวงพ่อกำลังหมายถึง
ก็ฆาตกรที่ฆ่าเอื้องจันทร์ยังไงล่ะครับ
คุณแม่
กลับมาแล้วเหรอ
ณดาว
ไปก่อเรื่องอะไรมาอีกล่ะฮะ
ณดาวคะคุณแม่ล่ะคะ
ทำไม มีอะไร
คือ ใหม่มีเรื่องจะคุยกับคุณแม่แล้วก็ณดาวด้วยค่ะ คุณแม่ฆ่าเอื้องจันทร์ใช่ไหมคะ
แกมีหลักฐานอะไรฮะ ถึงได้กล้าพูดแบบนี้กับฉัน
ถึงใหม่ไม่มีหลักฐาน แต่คุณแม่ก็รู้อยู่แก่ใจนี่คะ ว่าคุณแม่ทำอะไรลงไปบ้าง สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวเราอ่ะ มันไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มันคือสิ่งที่พวกเรากำลังชดใช้ให้กับเอื้องจันทร์ไงคะ
นี่ แต่ฉันไม่เกี่ยวนี่ ฉันไม่ได้ไปฆ่ามันด้วยนี่
หุบปากนางดาว มันจะพูดอะไรก็ให้มันพูดไป ไหนอะหลักฐานมีไหมล่ะ ที่สำคัญเนี่ยนะ วิญญาณนางเอื้องจันทร์เนี่ย มันก็ไม่ได้อยู่บนโลกนี้ละ
วิญญาณเอื้องจันทร์ยังอยู่อ่ะคุณแม่
ฮะ อะไรนะ นางเอื้องจันทร์ยังอยู่เหรอ พี่เดือน ไหนพี่เดือนบอกว่าพี่เดือนกำจัดนางเอื้องจันทร์ไปแล้วไงอะแล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนี้อะฮะ
เอื้องจันทร์ไม่ได้เลิกพยาบาทพวกเรานะคะ วิญญาณของเอื้องจันทร์ก็แค่อ่อนแรง ไร้รูปกายแล้วก็ล่องลอย หมดเรี่ยวแรงที่จะกลับมาแก้แค้นพวกเราก็เท่านั้นเองล่ะค่ะ
พี่เดือน เอายังไงดีล่ะ ฉันยังไม่อยากตายนะพี่เดือน ทำยังไงดี
คุณแม่คะ เราทุกคนมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ เราควรจะไปทำบุญขออโหสิกรรมให้กับดวงวิญญาณของเอื้องจันทร์ ยุติการจองเวรในชาตินี้ เขาจะได้ไปสู่สุคตินะคะคุณแม่
ไม่ ทำไมฉันต้องอโหสิกรรมให้กับมัน
ก็เพราะคุณแม่เป็นคนฆ่าเขาไงล่ะคะ เอื้องจันทร์คงรอการอโหสิกรรมจากคุณแม่มากกว่าใคร
เออ พี่เดือน งั้นฉันไปทำบุญกับยายไหมนะ
นี่อีดาว แกคิดจะไปทำบุญให้กับนางเอื้องจันทร์อย่างนั้นเหรอ
โถพี่เดือน ถ้าเกิดว่าเราไปทำบุญขอขมาเขาตอนนี้เขาอาจจะให้อภัยเราก็ได้นะ ยิ่งตอนนี้วิญญาณมันอ่อนแรงอยู่อ่ะ มันจะได้ไปผุดไปเกิดสักทีไง เรื่องมันจะได้จบ พี่เดือนไม่อยากให้ชีวิตพี่เดือนเนี่ยอยู่โดยไม่มีความหวาดระแวงบ้างเลยเหรอ
แล้วฉันจะแน่ใจได้ไง ว่าฉันจะปลอดภัย
คุณแม่คะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะคุณแม่ หลวงพ่อให้สิ่งนี้กับไหมมา ท่านบอกว่ามันจะช่วยคุ้มครองเราทุกคน ไม่มีใครทำอะไรเราได้หรอกค่ะ ทั้งเอื้องจันทร์แล้วก็
ทั้งอะไร
ไม่มีอะไรค่ะคุณแม่ คุณแม่รับไว้นะคะ นี่ค่ะ
คุณเพื่อน เป็นไงสำเร็จไหม โล่งอกแล้วคุณเพื่อนไปทำไงพวกเขาถึงยอมได้ล่ะ
ฉันคิดว่าคุณแม่คงอยากจะให้เรื่องนี้จบไปเหมือนกันน่ะ นี่แต่ฉันน่ะเกือบหลุดปากเรื่องบุญตาไปเลยนะโชคดีที่หยุดไว้ทัน
อ้าวแล้วทำไมถึงบอกไม่ได้ล่ะ
ก็ถ้าคุณแม่รู้ว่าบุญตายังไม่ตายอ่ะเขาก็จะไม่ยอมไปทำบุญกันนะสิเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอให้ผ่านเรื่องงานบุญไปก่อนละกันแล้วก็ค่อยบอกเรื่องบุญตา
ก็ดีเนาะ
หวังว่าเมื่อคุณแม่ไม่ยอมไปขอขมาเอื้องจันทร์แล้วเนี่ย เอื้องจันทร์จะยอมยกโทษให้คุณแม่นะ
คิดจะทำบุญให้นางเอื้องจันทร์มันงั้น ไม่มีทางสำเร็จ ข้าจะเป็นมารขวางทางบุญของเองนางเอื้องจันทร์
คุณหนู
วิทาทุกอย่างเรียบร้อยไหมจ๊ะ
ทุกอย่างผมเตรียมเรียบร้อยหมดแล้วครับ นี่นางเอื้องจันทร์มันรู้มันคงจะตื้นตันใจนะครับ <laughs> ในที่สุด พวกคุณก็ยอมมาขอขมานางเอื้องจันทร์มันจนได้
วิทา คนที่ทำอะไรผิดกับใคร ก็สมควรที่จะไปขออโหสิกรรมกับเขา
นี่ พูดอะไรเนี่ย หัดมีหลักฐานหน่อยสิ ไม่ใช่สักแต่พูดพล่อยๆ
โอ๊ยนี่มัวแต่ทะเลาะกันอยู่ได้รีบๆไปทำบุญเถอะเรื่องมันจะจบๆไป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  เร็ว
เชิญคุณหนูครับหลวงพ่อรออยู่ที่โบสถ์เก่า
ไปครับหมด
คุณหนูเชิญทางนี้ครับ
ไอ้พรรษา คิดจะเล่นงานฉันเหรอ รอก่อนเถอะ จบเรื่องเอื้องจันทร์เมื่อไหร่แล้วก็ ฉันจะจัดการแก บุญตา
เองคงคาดไม่ถึงที่ว่าจะเจอข้าที่นี่สินางเดือนว่า ได้เวลาตายของเองแล้ว
สบตากับฉัน บอกฉันที่จะมีชีวิตอย่างนี้ไปเพื่ออะไร เมื่อไม่รู้จะ